ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว <coughs> FC ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้เรามาศึกษานะครับมาเรียนรู้มาดูเทคนิค มาดูงานคัดหรืองานตัดในกึ่งของทรงทวิกกี้ <coughs> หรือเป็นหางปลานะครับเพราะมีการคัดหรือการตัดในลักษณะของโซนของซีกด้านจร โดยใช้นะครับกรรไกรหรือเป็น scissor cut นะครับโค้งมนตามลักษณะของรูปจร ขอบลายชายแนวที่เราคัดเราตัดเราโค้งมนเสร็จแล้ว เรามาพลิกมือนะครับหรือสะบัดคัด ในลักษณะของการไล่หรือการแต่งกรอบ เพื่อให้ปลายลายชายแนวหรือกรอบของทรงออกมาลักษณะของงานเด่น หรืองานผิวหวานนะครับ เทคนิคตรงนี้เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็ <coughs> สามารถแอดมินนะครับหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้ฟรีนะครับ ส่วนการก็วางกรอบความหมายก็คือจากลักษณะของจรเสร็จแล้ว เรามาตัดในโซนของซีกด้านหน้านะครับ ให้อยู่ลักษณะของผมม้าปลายลายชายแนวที่เราดึงหรือการโค้งมนไล่มาเชื่อมต่อลักษณะของจร ขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านบน ที่เราดึงหรือการพลิกมือหรือสะบัดคัดเพื่อปัดลายชายแนวเข้าหาตัว center หรือกึ่งกลางของศีรษะ ส่วนการดึงหรือการเก็บลักษณะของรายละเอียด ความหมายก็คือการโค้งมนลักษณะของจร ตลอดจนถึงขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านหน้า ที่เราคัดหรือการตัดในลักษณะของการเก็บทรง เสร็จแล้วออสขยับมาในโซนของซีกด้านหลัง ความหมายก็คืองานเชื่อมต่อลักษณะของจร ขอบลายชายแนวในลักษณะของจร ที่เราโค้งมนหรือลักษณะของหลังหู หรือกึ่งลักษณะของคอเคีย การ trim การเล็มหรือการโค้งมนตามโครงสร้างสี่ระลายแนว อันนี้ก็คือเทคนิคหรือการทำงาน ส่วนการที่เราใช้หวีรองหรือการใช้เป็นลักษณะ scissor over comb ก็คือการดิวการเจาะหรือการสไลด์หรือการไล่หรือเก็บลักษณะของชายผม ปลายลายชายแนวที่เราคัดหรือการตัดจะได้ออกมาลักษณะของงานเด่นหรืองานผิวหวาน อันนี้ก็คือเทคนิคหรือการทำงาน ส่วนการเก็บในโซนของซีกด้านหลัง ความหมายก็คือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลัง อันนี้เราต้องการในศีรษะ โครงสร้างสี่ระลายแนวหรือหัวข้อทุย การทำงานที่เราพาดนะครับ หรือการเอาเทคนิคต่างๆ ที่ออสโค้งมนในลักษณะของโหนกหรือลักษณะของความทุย ส่วนการวางหรือการตั้งฉากในกึ่งของพีระมิด เพื่อเราต้องการให้ปลายลายชายแนวหรือฉากของศีรษะให้ดูลักษณะของความทุย เสร็จแล้วออสมาดึงในลักษณะของตัว center หรือลักษณะกึ่งกลางของโซนของทิศด้านบน ให้มาเชื่อมต่อในลักษณะของโหนกหลัง กรอบลายชายแนวที่เราคัดหรือศีรษะ โครงสร้างสี่ระลายแนวหรือหัวเขาจะได้ออกมาได้ทุย ส่วนการเก็บลักษณะของโซนของซีกด้านซ้าย ที่เราดึงหรือโค้งมนมาลักษณะของการไล่ หรือเก็บลักษณะของโซนของโหนกหลัง กรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้าง ปลายลายชายแนวในโซนของโหนกหลัง กรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านบน ตลอดจนถึงปลายลายชายแนวในโหนกหลัง อันนี้จะทำให้ศีรษะ โครงสร้างศีระลายแนวหรือหัวเขาทุย ส่วนการแบ่งนะครับ เราพยายามแบ่งลักษณะของงาน คัดหรือการตัดแบบเฉลียงนะครับ ส่วนการวางมือที่ออสใช้เป็น scissor over comb ก็คือการใช้หวีรองกรรไกรเพื่อไล่ปลายลายชายแนวเขาออกมาได้ผิว หรือลักษณะของความเด่นหรือการผิวหวานนะครับ ส่วนการเก็บลักษณะของโหนกหลัง ความหมายก็คือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลัง <coughs> กรอบลายชายแนวในโซนของโหนกหลัง ที่เราดึงหรือการไล่หรือเก็บลักษณะของความทุย ส่วนการเดินกรรไกรเพื่อให้ปลายลายชายแนว หรือการลบเหลี่ยม หรือการลบขอบของทรง อันนี้เป็นเทคนิคหรือการทำงานที่ออสสมจิตดิสพักดีหรือเป็น KTO Academy เสร็จแล้วออสขยับมาในโซนปีกของซีกด้านซ้าย guideline เกณฑ์เช่นเดียวกันนะครับ เรามาเลาะหรือการเก็บลักษณะของจร เสร็จแล้วเรามาพลิกมือหรือมาสะบัดคัดเพื่อปัดลายชายแนวก็ปัด หรือเสยไปในโซนของซีกด้านหลัง กรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านบน ปลายลายชายแนวหรือลักษณะของโหนกหลัง ขอบลายชายแนวที่เราพลิกมือหรือสะบัดคัด เพื่อเราต้องการไล่หรือเก็บลักษณะกรอบของทรง เสร็จแล้วเรามาดิวหรือมาเจาะหรือมาแซกลักษณะของปลายผม กรอบลายชายแนว หรือการไล่หรือเก็บลักษณะของโหนกหลัง อย่าลืมนะครับโครงสร้างสีละลายแนวหรือรูปมงกุฎรูป heart เขาเป็นส่วนโค้ง เวลาเราคัดนะครับ เราตัดเราควรจะต้องโค้งให้เข้ากับโครงสร้างสีละลายแนว ส่วนการเก็บหรือการวางรายละเอียดความหมายก็คือโหนกหลัง ที่เราดึงในโซนของ center กึ่งกลางของศีรษะ มาเชื่อมต่อในลักษณะรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลัง จบงานออสมาเดินกรรไกรเพื่อเก็บปลายลายชายแนวเขาออกมาได้ผิวหวาน อันนี้ก็คือเทคนิคหรือการทำงาน หรือการดีไซน์ที่ออกแบบหรือการดีไซน์ในลักษณะของ รูปมงกุฎรูป heart ในโซนของซีกด้านบน ที่ออสใช้กรรไกร trim หรือเล็มหรือเช็คเก็บลักษณะของทรง จบงานเรามาดึงในโซนของซีกด้านหน้า เข้าหาตัว center หรือกึ่งกลางของศีรษะกรอบลายชายแนวหรือการเก็บลักษณะของทรง ที่เราใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือแซกลักษณะของปลายผม อันนี้เป็นเทคนิคหรือการทำงานที่ออสและทีมงานนำมาเผยแพร่มาแชร์ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนี้นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้ฟรี ส่วนเข้ามาแล้วนะครับ เป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจนะครับ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป จบงานเรามาดูเทคนิคของงาน blow นะครับ งานไดร์หรืองานเป่าเซตหรืองานจัดทรงในกึ่งของทรงทวิกกี้หรือเป็นทวิกกี้หางปลาอันนี้เป็นเทคนิคหรือการทำงานในรูปแบบของออสสมจิตดิษภักดี และทีมงาน KTO Academy เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านอยากจะศึกษา อยากจะเรียนรู้อีกอย่าลืมนะครับ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว TikTok เพียงท่านแอดนะครับเอกมครับ SOMJIT ออสสมจิตนะครับหรือออส TikTok ตรงนี้ศึกษาหรือพัฒนาหรือเรียนรู้ได้ถึงช่อง TikTok อาจจะดูผมหญิงผมชายงานเกล้าผมงานแต่งหน้า ตลอดจนถึงงานเรียนรู้ในสายเคมีที่ออสแพนหรือแชร์ไปทางช่อง TikTok ส่วนเข้ามาแล้วอย่าลืมครับเอกมครับ SOMJIT ออสสมจิตหรือออส TikTok ส่วนทาง Facebook หรือ Facebook Live Everyday อาจจะเป็นครั้งหนึ่งที่ออสประสบความสำเร็จ ความหมายก็คือเป็นแชมป์ผมสุภาพสตรีหรือเป็นแชมป์ผมหญิงแห่งประเทศไทย เป็นตัวแทนไปแข่งที่เวโรนาที่อิตาลีออสนำพาเอาเทคนิคเอาการทำงานเอาสายงานที่ออสแพนหรือแชร์มาเผยแพร่มาแชร์ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง Facebook ส่วนทาง YouTube ที่ออสแพนหรือแชร์ไปประมาณ 1,400 1,500 EP แล้วลองศึกษาหรือลองพัฒนาหรือเอาแนวทางต่างๆ ได้ตรงช่อง Facebook หรือทาง YouTube หรือออสแพนหรือแชร์ไปประมาณ 1,500 EP ตรงช่อง YouTube นี่นะครับอาจจะเรียนรู้ผมหญิงผมชายงานเกล้าผมงานแต่งหน้า งานแฟชั่นงาน hair show ส่วนไหนท่านเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมทาง YouTube และออสยังมีน้องใหม่มาแรงคือตรงช่องเรียวตรงนี้เขา open นะครับ